สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ผมไปเจออะไรแปลกใหม่มาแล้วแต่คนเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วนะ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นครับ อันนี้ปลากระป๋องตา อะไรอะ อะยับอะยำอะยับนี่แหละ ป่องนี้37 บาทนะครับเพื่อน ป่องนี้37 บาทครับแพงกว่าสามแม่ครัวอีกนะ สามแม่ครัวนี้มันอยู่ประมาณ20เท่าไหร่ลูก22 25นะ
25
25 บาทนะแต่อันเนี้ย37 บาทครับปลาแม่คาเร็วเลยซอสมะเขือเทศนะ ตาอายับอายับอายำเนี่ย ผมจะเลยมาลองแกะดูครับผมเพิ่งซื้อมาเนี่ย มาลองแกะดูครับแล้วก็ลองมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะทำไมมันถึงแพงกว่าไอ้สามแม่ครัวนะ โอ้ แน่นเหมือนกันนั่นแหละไอ้อะไรนะ ไอ้ผักกาดกระป๋องอะโอ้โห สีเข้มข้นมากเลยเพื่อนเลย ผมว่าก็ไม่ต่างกันนะ ไหนมาขอช้อนหน่อยลูกป่ะ ขอช้อนหน่อยดู
ไปเลย
ตีเลยนะ โอ้กี่ตัว ฮะ มีสองตัว แต่ที่ความแตกต่างมันอยู่ที่เนื้อครับเพื่อน เนื้อมันตัวใหญ่มากเลยมันหนามัน อ้วนอ่ะอ้วนง่ายๆมันอ้วนอ่ะเนื้อมันอ้วนมากเลย แต่ถ้า37 บาทนะผมว่านะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงมันต่างกับสามแม่ครัวไหม ไหนมาขอช้อนหน่อยลูก อันนี้เดี๋ยวมีอันนึงนะเพื่อนนะ อันนี้คือป่องละ12 บาทอันนี้คือป่องละ12 บาทนะ อันนี้ป่องละ12 บาท นี่ครับความแตกต่างป่องละอันนี้ป่องละ37อันนี้ป่องละ12 บาท สองตัวเท่ากันแต่อันนี้ตัวใหญ่กว่า อันนี้ตัวเล็ก เรามาลองชิมดูอันนี้ดูนะ37 บาทนะ เดี๋ยวมาขอช้อนหนึ่งจริง
มาฉันมาฉันมา แล้วทำไมพ่อต้องสอบ
พ่อขอช้อนชิมหน่อยพ่ออยากรู้รสชาติเป็นไงพ่อซื้อมาเนี่ย
ขอชิมด้วย
โอ้เนื้อแน่นกว่าเพื่อน เนื้อมันออกทรงเดียวกันเหมือนกับปลาทูเลยเหมือนต้มปลาทูเนื้อแน่นๆอย่างนั้นนะ ผมว่า เนื้อปลา ดีกว่าสามแม่ครัว เนื้อปลาเนื้อแน่น ตัวใหญ่ ดีกว่าสามแม่ครัวนะแต่ รสชาติสู้สามแม่ครัวไม่ได้ครับ ผมให้สามแม่ครัวที่หนึ่งอยู่ ส่วนป๋อง12 บาทนะครับ <coughs> นี่ อันนี้ป๋อง12 บาทนะครับนะ12 บาท ของอะไรไม่รู้ชื่อมันนะ ชื่ออะไรนะ12 บาทนั่นแหละ เรามาชิมเนื้อนะครับ อันนี้เคยกินแล้วแหละแต่จำรสชาติไม่ได้มันจืดๆแหละ จืดครับเหมือนก็ลืมใส่น้ำปลามา แต่ผมว่ายังไงก็ให้สามแม่ครัวอันดับหนึ่งอยู่ครับ อันเนี้ยได้ครับเนื้อปลาตัวใหญ่ตัวแน่น แต่รสชาติยังไม่ถึงสามแม่ครัว